สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อร่อยช่องห้ามาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ วันศุกร์สี่โมงครึ่งแบบนี้นะคะ เจอกับปายและก็พี่เจี๊ยบค่ะ
แน่ งะแน่นอนนะฮะความอร่อยมาถึงหน้าทีดี
ทำไมต้องทำเสียงแบลใส่หนูด้วยเงี้ย
อ๋อนี่งะงะนี่คือแบลเหรอ
แบลละแบลละ
บ้านพี่เรียกวนโอยนะมันไม่ใช่เรียกแบลนะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าแบลหรือกวนโอยเนี่ยก็คือพี่เจี๊ยบอยู่ดีนั่นแหละ
อ่าฮะ
ไปซอกแซกที่ไหนกันดี
จะพาคุณผู้ชมนั้นมาชิมก๋วยเตี๋ยวครับเขาเป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณนะฮะ
อ๋อเหรอ
ซึ่งมีอายุมากกว่าสี่สิบปีครับคุณผู้ชมครับชื่อร้านก็คือรุ่งเรืองก๋วยเตี๋ยวหมูไปชิมกันเลยครับ ช่วงอร่อยซอกแซก เลยฮะสวัสดีครับเฮียครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ผมมาติดต่อหาเฮียเฉลิมชัย
ผมครับ
ถูกต้องใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
รูปหล่อคนนี้เลยนะฮะเขาบอกว่าสูตรโบราณโบราณยังไงครับผม
ครับผมครับ เป็นตั้งแต่สมัยคุณพ่อคุณแม่เลยครับ
ที่เด็ดของเราอยู่ตรงไหนฮะ
เป็นน้ำซุปหมูกระดูกแท้เลยครับ
น้ำซุปเราเป็นยังไงกระดูกแท้
มีเนื้อหมูด้วยพวกหมูสับต้มต้มหมุนเวียนตลอดเวลา
มีกี่เส้น
มีหลายอย่างเส้นหมี่เส้นใหญ่เส้นเล็กแล้วก็บะหมี่เจี๊ยบหยีครับ
โอ้โหนะดูจากข้างในเครื่องในเนี่ยจริงๆมันยากมากมันจะมีกลิ่นนิดๆนะฮะแต่ของเราเป็นไงฮะไม่มีกลิ่น
ทานแล้วดีครับ ครับผม ไม่มีว่าเราเน้นสดจากตลาดทุกวันทุกเช้าเลยฮะ
ดูจากแขกที่เข้ามาใช้บริการเยอะมากๆเลยก็จะหมุนเวียนอย่างนี้ตลอดเวลา
เนี่ย ครับ ครับผม
เอาละครับวันนี้มาชิมนะฮะในช่วงอร่อยซอกแซกนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนกับรุ่งเรืองก๋วยเตี๋ยวหมูนะฮะเขาบอกอร่อยมากจริงๆวันนี้จัดอะไรให้ครับผมเอาแบบว่าทีเด็ดของร้านเลยนะฮะ
เชิญเชิญครับ ได้ได้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับเฮียครับ
ครับครับสวัสดีครับเชิญเชิญครับเชิญนั่งครับ
มาเดี๋ยวเรามาชิมดูนะเขาบอกอร่อย
แล้วก็ เดี๋ยว
อร่อยมากๆเดี๋ยวไปชิมที่โต๊ะ จัดมาให้สามถ้วยด้วยกันนะฮะถ้วยแรกก็คงจะเป็นบะหมี่ เป็นบะหมี่ต้มยำนะฮะใส่เครื่องในนะฮะบอกที่นี่อร่อยจริงๆ ทีเด็ดของเขาก็คือหมูสับ หมูสับที่อื่นอาจจะแบบ ใส่มาแล้วมันออกปนๆนะฮะ ไม่กรอบเป็นชิ้นแบบนี้แต่ของเขานะฮะจะกรอบเป็นชิ้นเป็นก้อนอย่างนี้เท่ากับว่าเหมือนกินลูกชิ้นหมู เป็นหมูเด้ง น้ำซุปหวานครับและสิ่งที่ได้ก็คือรสชาติของพริกแห้งเอามาคั่วที่เขาบอกนะฮะข้างในเขามี วิธีการเลือกก็คือ เลือกแบบสดๆเอามาลวกเลยเพราะฉะนั้นเรื่องกลิ่นคาวกลิ่นอะไรจะไม่ค่อยมีครับคุณผู้ชมครับหมูเนี่ยถ้าสดยังไงก็ไม่มีกลิ่นสิ่งที่ได้ก็คือความอร่อยบะหมี่ชามนี้ยกให้คุณครับรุ่งเรืองก๋วยเตี๋ยวหมูของเขาเด็ดจริง ต่อไปประเภทแห้งนี่เป็นเส้นเล็กแห้ง เขาลวกเส้นกำลังพอดีอ่ะเส้นไม่แข็งมากแล้วก็ไม่อ่อนมากจนเกินไปความอร่อยแน่นอนครับและอีกอย่างนะฮะนอกจากเครื่องในนะฮะวัตถุดิบแต่ละอย่างที่เอามาใส่เนี่ยเขาเรียกว่าเขาคัดสรรอย่างดีโอ้โห ไปไหนก็เหอะ แหมจะได้ก๋วยเตี๋ยวสักชามร้อนๆอย่างนี้นะฮะมันชื่นใจ ทางที่อื่นอาจจะเจอแบบเกี๊ยวแต่ที่นี่แนะนำให้เป็นหนังปลาเพราะอร่อยจริงๆ โอ้โหสมคำล่ำลือฮะเอาแล้วครับใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณที่อร่อยแบบนี้นะฮะรุ่งเรืองก๋วยเตี๋ยวหมูนะฮะ สุขุมวิทยี่สิบหกนะครับสมคำล่ำลือจริงๆครับเอาละครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ อร่อยจริง